ต้องแก้มือต้องแก้มือรอบนี้จะต้องอยู่ให้ถึง
อ๋อ
sector สุดท้ายให้ได้ มาถึงกูเล็ง เอ เอ ก่อนเลย
ถ้าอยู่ sector สุดท้ายได้นี่
เฮ้ยมึงจะเบียดกันเอ้ย
ปั๊บเห็นรถ เอ ไหม มันขับมาใกล้มาก
เห็นพี่
มันอยู่ตรงนี้เอง
ผมปืนผมเงยไม่ถึง
ปั๊บปั๊บเราแย่แล้วเราแย่แล้ว
เราถอยก่อนพี่เราถอยก่อนเราไม่ต้องรีบ ยังไงพวกมันต้องเป็นเป็นอาหารของเราพี่
พี่ล็อกเป้าพี่ล็อกเป้าพี่ล็อกเป้ายิงอีกลูกนึง โดนไหมวะโอ้ยมีคนขึ้นป้อมเอไกลๆด้วย
เดบลือโลกา
มันลงรถซ่อมรถถังว่ะ
เหี้ยเอ้ย
โอ้ไม่ได้
พี่ล็อกเป้า
โอ้โอ้ยแม่ง
เฮ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหรถถังมันโคตรเจ็บอะ
เฮ้ยมีคนจะขึ้นเออีกแล้ว
เอาไปอีกลูกหนึ่งเอ้า
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมีคนล็อก
ล็อกเป้าสวนกันดิมาดิมาดิ ล็อกเป้าสวนกันเลยเฮ้ยไม่ระเบิดเหรอ
รถถัง
เอาไปอีกลูกไหมล่ะ ไปปั๊บปั๊บพี่ว่าเราเครื่องตกว่ะปั๊บ ปั๊บตกแน่ๆอุ้ย
โอ้หลบได้หลบได้
โอ้ย
อ้า
ไอเฮีย Stinger สองลูกเลยเหรอ
อ๋อตรงนู้น
เกินไป
อ้า เรารอเรารอเรารอฮอเกิดอีกระหว่างนี้เราเป็นคนพื้นรอไป
แน่นอนพี่รออยู่แล้ว เออ
ไหนไหนไหน
กระตามมันมาขึ้นแล้ว
เอ้า โอ้ยเล่นอะไรต่อ
ตาย
ไม่น่า redeploy เลย
ชุบหลบก่อน ยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบอย่าอยู่นาน
ว่า
ป้อมเอเอมีคน
เฮ้ยอะไรวะ
รถเอรถเอมันยิง
ขึ้นสูงหน่อยพี่
บินสูงกว่านี้กูก็แตกดิครับ
เออ
เออมาละจรวด ใส่กูปะเนี่ยเอ้ยบินไม่ถึงอะไซ
ไปถึงอะไรพี่ผมยิงมันต่างหาก
ไม่ถึงบินไม่ถึงระเบิดก่อนอีกเมื่อกี้ โอ้ยเฮีย
อุ้ยเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
what โดนอะไรวะ
ถอยเอ้ยพี่พี่ระวัง
เออเนี่ยปกติถ้าจุ่มน้ำมันจะนับ cooldown ถอยหลังก่อนเว้ยแต่เมื่อวานจุ่มปุ๊บแม่งกระโดดดีกูออกเลย งง
แปลว่ามันกลุ่มใหม่นี่นะมั้งพี่
สงสัยจุ่มลึกเกิน
เออ
แล้วเมื่อกี้กูโดน Stinger ได้ไงยังไม่ถูกล็อกเป้าเลย อะไรอะ What
ไอไอรถถังรถถังพี่รถถัง
ไปเอามันไม่ได้ดิอยู่ลึกเกิน
ทำไมผมเล็งผมเล็งป้องเอเอแล้วทำไมมันยิง ไม่หนีวะ
ขึ้นสูงนิดนึงพี่ขึ้นสูงนิดนึง
สูงกว่านี้กูก็แตกดิครับมันสูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ไม่งั้นผมช่วยยิงได้พี่
เออเยซ้ายได้แล้ว ล็อกเป้าอีกลูกหนึ่ง เอาอีกลูกเอ้ยระยะไม่ถึงเออถึงแล้ว ล็อกเป้าเอาไปอีก เอาทำไมไม่ยิงอะ ยิงดิ วอตล็อกเป้าไปแล้วมันไม่ยิงจรวดให้พี่งง หลบก่อน เยอะเยอะเยอะยังล็อกเป้ากูอยู่เลย
ไอตัวไอตัวบนนี้ดิ ไอตัวบนนี้ดิพี่มันไส้มันว่ะ
สามร้อยเมตรเหรอแป๊บหนึ่งนะมันมีรถ เอ มาอยู่ตรงพี่เนี่ย
มอง
เออระเบิดไปเวนยิงกูตกรอบเมื่อกี้
ป้อมเอเอพี่ป้อมเอเอ
สามคิว
ป้อมเอเอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ต้องบินวนรอ flare มาก่อนเดี๋ยวโดนล็อกเป้าอีกมันไม่มีอะไรหลบ
อยากได้สไนต้ารถถังว่ะ
เกมนี้มันไม่มีอะดิ
เออ
อ่าผมจะบอกว่าป้อมเอตรงนี้มันลงแล้วนะมันออกแล้วนะ
รับทราบรับทราบ
พี่พี่ไอ้นั้นมาถอยก่อนถอยก่อนพี่ถอยก่อน
เออพี่รู้นะ
มีคนขึ้นเออีกแล้ว
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย เอตาย
สวย กระต้าเอ้ยไม่ใช่กระต้าปั๊บรอสอยเลยเหรอ
รอดิพี่
สวยทำดีมาก ไหนว่าคนเจอละ อืมล็อกเป้าอีก หลบไกลๆเลยจังหวะนี้
เอมันมีอีกไหมอ่ะ เหลือที่เดียวใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นป้อมอ่ะ
มีตรงไอ้จุดไกลๆนู้นแล้วก็บนภูเขาอีกจุดหนึ่ง กดกดตัว เอ็ม ดูก็ได้มันจะขึ้นในแมปอยู่
บนภูเขาบนภูเขา
ไอ้ภูเขา
อ๋อโอเคข้างๆผมเลยนี่หว่า
ภูเขาเนี่ยภูเขาเนี่ยเอาเชือกกู mark ไม่ได้ลืมอยู่ในเครื่องบิน mark แล้วมันติดในเครื่องไม่รู้ทำไม
ผมเองผมเอง ภูเขาตรงไหนพี่เออ
อ๋อมันต้องมันต้องเป็นโหมดไอ้เนี้ยโหมด
เฮ้ยเฮีย skin รถถังเพื่อนไม่โคตรสวยอ่ะ
ที่ไม่ใช่ aim down sight เฮ้ยคาร์ล็อกเป้าอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลังเขาก่อน ต้องบินต่ำๆ ไม่งั้นมันล็อกเป้าได้ ไหนวะตรงป้อมเอไม่เห็น ล็อกเป้ากูจากไหนอะ เจอละ ไม่ทันเว้ยเฮ้ย ได้หนึ่งคิว หลบกัน ต้องค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ก็ป้อมเอมีคนพี่
รับทราบ
อ๋อนั่นไงนั่นไงผมเห็นคน mark พี่แล้วตรงนี้ แถวเอ
กำลัง
มีคนขึ้นป้อมเอเลยจ้า จรวดมา
ใช่มีคนขึ้น
โดนปะเนี่ย ไม่โดนโอเค
อุ้ย ไม่โดน
ดีมันไม่ใช่จรวดล็อกเป้าแบบนี้หลบได้อยู่
ไอ้เนี่ย โคตรเร็วเลยจะแรงด้วยนะพี่
เออดิอันตีเนาะไอจรวดเมื่อกี้
ครึ่งหลอดอ่ะ เออครึ่งหลอดเลยอะพี่ ถ้าสับคนแบบทีเดียวตายจะรู้ขามว่าครึ่งหลอดอ่ะแบบ
ตาย
เย้ยรถถังกับไอ้เหี้ยเครื่องบิน combo กัน what the fuck
เอ๊ะเหมือนโดนล็อกเป้าประมาณสามตำแหน่งได้เมื่อกี้ โอ้โหใช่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  โอ้ยแย่แย่แย่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่างมากลูกเดียวอย่างมากลูกเดียวทนได้แค่ลูกเดียว
แถวแถวเอเหรอพี่
มาพร้อมกันสองลูกนี้ ไม่ไม่ไอ้ missile แบบยิงรถถังอ่ะไอ้ยิงเครื่องบิน
ไม่ไม่ไม่แถวไหนแถวไหนไม่มีคนขึ้นเอ
ของของ ไม่มันเป็นมันล็อกมาจากคนอ่ะ หาตำแหน่งมันไม่เจอเหมือนกันเออเฮ้ยเฮียเฮีย หัวโขก <laughs> หลบกัน
<laughs>
นี่แหละเล่นเครื่องบิน
เออผม
ต้องหลบ
มีคนขึ้นเอว่ะ
เอเอรับทราบเห็นละสปอตขึ้นในหน้าจอ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งฝั่งนั้นแม่งยิงไอ้เหี้ยกระสุนมาเข้าลำกล้องผมเลยสัตว์เลย
เฮ้ย แม่นขนาดนั้นเอ้ย
กระสุนก็ยิ่งใหญ่
เอ๊ะโดนอะไรโดนอะไรเมื่อกี้โดนอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเอเอ
แตก ถอยพี่
อืม ปึ๊บ
เดี๋ยวพี่
เอาไว้รอ flare กัน
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ขึ้นสูงขึ้นมาหน่อยไหมล่ะพี่
มันไม่ได้มีคนรอล็อกเป้าเต็มเลย
เฮ้อ
โอ้ไอ้เหี้ยพี่มาดูฝั่งเนี่ยแม่งคนโคตรเยอะเลย นี่ไงมีคนเล็งพี่อยู่ผมหายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูยิง flare แล้วนี่โดนด้วยเหรอ
ถอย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 พี่ถอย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 
โอ้ ย
ถอยถอยเออเออเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแม่ง
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ปล่อย flare
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน cooldown อยู่สิบสองวิ
ไอ้นั่นก็ได้พี่ไอ้นั่นก็ได้อะไรวะ
บินกลับไปรีตรงนั้นเหรอ
อ่าใช่ใช่พี่
และอยู่แถวนี้แหละแป๊บเดียว
มันมีมันมีที่ดีอยู่พี่มันมีที่ดีอยู่ตรงตรงนี้อยู่พี่
รู้แล้วรู้แล้ว
เห็นที่หกนั่นแหละเอาเลยก็ได้พี่
ไอ้นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง เอ๊ะหรือว่ามันล็อกมาจากบนเขานู่นวะ เอ้ยเฮ้ยใช่แน่ๆกูเห็น snipe เสียง snipe เอ้ยเส้น snipe บินขึ้นไปเช็คเขาก่อน ไม่ใช่ล็อกจากข้างล่างนี่แหละ สองลูกด้วยอือหือ
มาแล้วพี่ ยึดได้แล้วยึดได้แล้วเอาละจังหวะนี้แหละพี่เอ้ย
สอง
เรางานสบายแล้วพี่เหลือ
มันมีมันมีพวกมันมีพวกเล่นเป็นอะรอล็อกเป้าเราอย่างเดียวเลย รอบนี้น่าจะไม่ได้อร่อยวะ
เออพี่ไปเอา
ไปไหนหรอกพี่
อ่าพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้ป้อมเอเอตรงนี้ก่อนไหมอะพี่
ไอ้เหี้ยฝั่งป้อมเอตรงเนี้ยผมบอกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนผมเล็งหาคนขึ้นให้พี่อ่ะแม่งวิ่งเยอะแยะยิ่งกว่ามด
พี่จะไปสอยคนก่อน
ผมขอทำลายป้อมเอเอตรงนี้ก่อน
เฮ้ยเฮียชน
พี่พี่ระวังหน่อยพี่ระวังหน่อย
ดีอะเป็น Assault Helicopter ชนแรงๆไม่พัง
ก็มีฝั่งนั้นเหลือตัวไหนอีกอะ หมดแล้วนี่
เหลืออีกที่หนึ่งพี่
ตรงไหนอะ
ไอ้ร้านจอดเฮลิคอปเตอร์นะไอ้ท้ายสุดท้ายเลยพี่
ใช่
อ๋อไปพังได้เหรอ
พังได้พังได้
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงมันกระสุน missile ประจำเครื่องพี่หมด อืม หลบก่อน เย้ย
อืม
จังหวะนี้แหละเราจะกลายเป็นนักบินว่างงาน <laughs> เดี๋ยวบินไปเช็คเอดีกว่า
ว่างงาน
เออเดี๋ยวไป อ่ารู้แล้ว
อ้าว
คุยกับพ่อเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ แป๊บนะ
พี่ว่าพี่เห็นละ
อ้าวพ่อพี่มาเหรอพี่
เมื่อกี้ใช่ใช่ใช่ เอาเป้ากูจากไหนวะเมื่อกี้
เออ
หึ
ตรงไหนวะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยผมไปอ้อมไปตรงนั้น
ไม่ใช่ มาจากฝั่งเนี้ย
หลบก่อนพี่หลบก่อน
อ๋อนี่ไง ตาย มีอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวบินหลบกัน
อืมมา จังหวะนี้ต้องพึ่งเพื่อนสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ต้องรอเพื่อนอย่างเดียวอะ
ของเราก็สนับสนุนจากระยะไกลๆเอา
มันก็เท่าที่ได้อะ
เพราะ เออใช่เพราะมันต้องมี
เพราะว่ามันก็อยู่ในไซส์กันอะ
เพราะมันต้องมีคนมายิงพวกเราอยู่ดิพี่
เฮ้ยเพื่อนมันไม่รู
มันก็มีมาเรื่อยๆแหละ ไหน้วะ
นู่นไงพี่
เพื่อนไม่รู้สูตรอ้อมหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย
สวย
อีกอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยังจำตรงนั้นได้นะพี่ไอ้เหี้ยเรียงแถวมาให้พวกเรายิงกันเลย
<laughs>
เหี้ยมันเลยเนาะ
มันมีคนเห็นผมอ้อมอ่ะ
โอ้ย
ใช่ใช่มันมีคนรออยู่ตรงฐานอะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะยิงพวกเราพี่
โอ้แม่ง
ซ้ำอีกทีเพื่อความแน่ใจว่าป้อมเอเอเยี่ยม
เฮ้ยจรวดมาเฮ้ยหลบ
มันพังมาแล้ว
เกือบ มาจากฝั่งทางนี้ เอ้าทีนี้บินไม่ได้เฮีย หาคนก่อนอยู่ไหนจ้าเมื่อกี้มันยิงจรวดมาเจอละ ตาย อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ สวย
ตาย เฮ้ยพี่พี่พี่เหี้ย
บินหลบ บินหลบก่อน
พี่บินเราเตะมุมผมคือเหมือนพี่จะตกอ่ะ
อือฮึ ก็ทิ่มหัวลงตลอดเวลาเนาะ
เออ ไอ้เหี้ยภาพ พี เอ็น จี ขนาดเลย พี่รู้ไหมตอนนี้ผมเห็นไอ้ภูเขาเป็นยังไงพี่
เป็นก้อนแน่เลย
เหมือนไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าเอาดินน้ำมันมาแปะทับภูเขาอ่ะ
อืม
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว เห็นตัวแล้วแต่เดี๋ยวต้องวนรอ
พี่ตบก่อนพี่
flare กัน ไม่ดี อย่าประมาท เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นแม่งมีลูกลูกเดียวแล้วแม่งล็อกมาอีกลูกหนึ่งจะแตก <laughs> มี flare ไว้
ยี่สิบสามคนแล้วยังบุกยังไม่ได้อีกเหรอ
safe safe ดีกว่า เห็นละ
มีคนมา
อยู่นี่ อยู่นี่ เอ้าเหี้ย ping ไม่ได้ นี่นี่สามร้อยเมตร
ไม่ได้พี่ผมมัน
ไม่ไม่พี่ ping เอาไว้ก่อน รอมันขึ้นมาให้ชัดกว่านี้ก่อน น้ำอยู่ตรงป้อมเอละ
โดน เอ็ม สองห้าศูนย์
ตาย ตัวหลงรอด เหลือรอดมีเปล่า ป้อมเอมันระเบิดแล้วนี่
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
อืม
อ่ะงานงานสบายเลยพี่เอ้ย ยึดได้หนึ่งจุดแล้ว
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยผมโดน เอ ที สี่ อัดหน้าไอ้ห่าเอ้ย
<laughs>
มีคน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 
ครับผม เห็นแล้ว เห็นแล้ว คนกำลังวิ่งอ้อมอยู่ก็มี ล็อกเป้าอีก ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคโอเคโอเค ผมเดี๋ยวผมช่วยสแกนหาคนให้ด้วย
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้เห็นล็อกเป้ากูอยู่นะ อ้า เจอละ มุมเดิม ใต้ไอ้เนี้ย ใต้ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ใต้เรดาร์ มุมประจำของมัน ไม่ใช่ ตรงนี้ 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 ตายไหมวะ นี่ ตายของแท้ โอเค flare หมดละ บินเล่นรอบหนึ่ง
ยึดเรากำลังยึดได้เพราะมันเสียไม่ต้องเสียคนประมาณสี่ห้าคนเพื่อมา
จรวดมาอีกแล้วอืม
เฮ้ย จรวดมันมาเอาไอ้คน
มีคนตรงราว
เฮ้ยหลังเข้า
นี่บินขึ้น
ไม่เสียเก้า
แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย
สวยงาม
มีคนตรงเรามีคนตรงเรามีคนตรงเรา
ยิงเลย ยิงเลย โอ้ มีคนขึ้นป้อมเอแล้วว่ะ ระยะกี่เมตรเอ่ย
เฮ้ย ซี หนึ่งอะไรได้
แตก
สวย เอาให้ได้
สวยพี่
เราเราต้องไปเราต้องไปคุม ซี สอง
ผมจะได้มีอะไรทำ
มีคนตรงเรามีคนตรงเรามีคนตรงเรา
ยิงเลย ยิงเลย ยิงเลย
ไม่ได้พี่
เฮ้ยแม่งยิงจรวดสวนขึ้นมา
แตกสอง
เฮ้ยสี่หนึ่งได้เออนานๆทีกูจะอยู่ถึง sector สุดท้าย
เออแจ๋ว อ่าเอาล่ะพี่เราไม่ค่อยว่างงานอีกต่อไปแล้วพี่
ได้เวลาทำงานต่อ
อ๋อกี่ตัวเนี่ย
สวย ล็อกเป้ากูใหญ่เลยทีนี้ โอ้ยเดี๋ยว เฮีย missile มาเร็วจังอะยังไม่ทันยิง flare เลย โอ้โหเกือบดีนะ เอช พี เต็ม รอให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน
เราเล่น มันน่าจะติดไอ้เจ้าไอ้นี่น่าจะได้เป็น ปืนกลหนักไปเลยนะพี่เนาะ
มันไม่มีอะไรให้แต่งแล้วไง
ไม่ไม่เออใช่พี่ถ้าผู้ออกแบบมันออกแบบไม่ติดปืนกลหนักด้วยก็ดีอ่ะ
โอ้ยเจอละไอ้คนล็อกเป้า
มันจะโกงเกินไปเปล่าวะ
ไอ้เชี่ยเล่นยากกว่าเดิมอีกวะเนี่ย
ใช่ใช่พี่โอ้ยพี่พี่ระวังด้วย
<laughs> ทำไมมัน มันจะระวังเราเป็นพิเศษแล้วทีนี้
เออใช่ใช่
นะขึ้นป้อมเอแล้วนั้น
พี่ป้อมเอมันแตกแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มันซ่อมได้
โอ้ อ้อมหลังไหมพี่อ้อมหลังเลย
ไม่ตรงเนินเขามันมีคนอยู่แล้วไงมันเห็นนะ ถ้าเราไปยืนอ่ะ
ได้
อ้อมได้มากสุดแค่ตรงเนี้ย
อ่า
เออยิงจากมุมนี้เอาก็ได้
ตรงนี้เอาก็ได้พี่พอเรามัน กำลังดีเลย
เฮ้ยมีคนยิง เอ ที โฟร์ สวนมา เฮ้ยโดนด้วยไอ้เหี้ย
เชี่ย
what <laughs> โดนลูกหนึ่ง
โดนวะ ถอยก่อนถอยก่อนพี่
อือหือ แม่งโดนหมายปองต้องใจ
เอทีโฟตายตัวหนึ่งเอทีโฟตายตัวหนึ่ง
เต็มไปหมด ใครๆก็อยากฆ่าฉัน
ตายตัวหนึ่ง
ท่าดิพี่แม่งตัวอันตราย
จรวดมาอีกโอ้ยเอ้ยโดน
โอ
ตัว
เฮ้ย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 ้ เชี่ยจรวดโดนเกือบแตกอือหือ ไอ้สัตว์ โอ้โหเหลือแปด เอช พี เมื่อกี้
เกือบแล้วพี่เกือบแล้ว
เกือบดีนะ เอช พี เต็มร้อยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ยสรุปยากกว่าเดิมอีกนี่
โอ้
อ่าแต่อย่างน้อยมันก็ยากอยู่พี่พี่แย่อยู่กระจุกแต่มันก็ต้องระแวงพวกเราเหมือนกันอะ
<laughs> ลำบากชีวิต เอ้ยซ่อมก่อน ทำได้แค่โฉบไปตอดนิดๆหน่อยๆอะ
ตรงนี้น่าจะได้มั้ง
นี่แน่
อ่าตัวนี้น่าจะได้ครับพี่เพราะว่าผมมองเห็นทุกอย่างเลย พี่ต้องบินขึ้นเป็นระยะระยะอะพี่
อืมอืมอืม แม่งล็อกมาพร้อมกันสองลูกไอเวน หนึ่งคิวระยะสองร้อยเมตรมาดิ
<laughs>
โกขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้แหละเอา
ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาเอสซัสไอ้เหี้ยยึดคนแรกคนเร็ว
เงียบ <laughs> มึงจะล็อกกูได้กูก็ลง
มันต้องมีคนไอ้นี่หว่าพี่มันต้องมีคน
เฮ้ยจรวดมาอีกแล้ว อืม
อืม
เฮ้ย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 
อ่ะเจ็บมาดีเจ็บมาดีเอาเจ็บมาดี
มาดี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  ล็อกกูจากไหนวะเมื่อกี้
มีคนอยู่ป้อมเอ
เห็นละเห็นละ ไม่ตาย missile ประจำเครื่องหมด แม่งหนีโอเคตายละ
โอ้ ยเฮ้ยโดน เอ ที ซี อัดหน้าอีกแล้ว โอ้ยกระสุนหมดโอ้
ไม่หนีกันใหญ่เลย
ย
ถอยกลับไปกันบ้านมันแล้วมั้ง
ได้พี่
กลับมาการหมดแล้วพี่เพื่อนบุกเข้าไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ยังอยู่อ่ะ
เพราะเราวิ่งหนีอะไรมาผมไม่เข้าใจ
แป๊บนะพี่
เออยุบ
ไอ้มีจรวดติดตามมาจะมีจรวดติดตามมา มีคนลงไอ้รถอะไรพี่ไอ้รถถังของเราของเรา
อาจืด โอเค
รถไอ้ของเรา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 
อืม
หนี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 
เออยิง flare แล้ว
เหี้ยแล้ว
อืม ทั้งวันยังได้บอกเลย <laughs>
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เอาอ่ะพี่ยึดได้ว่ะยึดได้ว่ะ
ดีเริ่มได้แล้ว
เริ่มมาพี่
มา missile กูพร้อม
เฮ้ย
โอ้ยรัวๆอิ่มๆ
รัวๆอิ่มๆเลย
เฮ้ยจะชนะแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี flare ไม่มี flare ไม่มี
ตายมาพี่ตายมา
flare ไกด์ missile ล็อกว่ะ
มีคน มีคนลงติมีคนลงติ
ของเราของเราของเรา
เฮ้ยรถถังแตกพอดีไอ้แม่งเอ้ยกูแตกต่อไอ้คุย
สวย
โอ้ยสวย
สวย
ไหนมันจะโผล่มาจากตรงไหนอีก บินคุมตรงนี้เลยเอาใครอยากยิงกูก็ยิงเอา ชนะแล้ว
ชนะแบบ
อ้าวอ๋อ
เฮ้ยพี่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 เฮ้ย
เอาเครื่องบินจอดเลยก็ได้เนี่ย
เก็บสองอย่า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 กว่าพี่
อืม
เราอยากสวย
เฮ้ยทำไมไม่ได้สักทีวะ <laughs> ไอ้เหี้ย
นั่นดิทำไมไม่ได้สักทีวะ
เฮ้ยทำไมไม่ได้สักทีอะ
อ๋อไม่มีใครอยู่ในไซต์
โอ้ยเร็วนิด
ยิงข้างใน
เอาอยู่แล้วอยู่แล้ว
เดียว เออไม่ได้มันนี่สิวะ
เออแจ๋วพี่
เออ
แม่อยู่จนจบไซส์สักที <laughs> เอ้ยชีวิต
แล้วเครื่องบินเราหายอะไปไหนอะ
<laughs> บินออกไปแล้ว เอาว่ะ เครื่องบินทั้งเกม เอ้ย มีเสียงระเบิด <laughs> เครื่องบินกูตกแน่เลย <laughs> มี
ทำไมผมไม่ได้ยินวะ
ได้ยินว่าเจอได้ปรึก
มีเสียงตูมเมื่อกี้